อันแน่ เจ้าแบ็คสองตัวนี้ ไอตัวหน้านั้นตัวเมียครับ ส่วนตัวนี้ตัวผู้ครับ ทั้งคู่ก็กำลังโตมาด้วยกันครับ แต่อีกไม่นานก็เริ่มติดสัดก็จะผสมพันธุ์กัน <laughs> ตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตครับ พอโตได้เวลา ก็มีตัวตายตัวแทนหมุนเวียนเปลี่ยนไปครับ นี่ครับเจ้าสีส้มเราก็ฝังไว้ตรงนี้นะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ วันนี้ก็จะฝังอีกตัวหนึ่ง นี่ตรงนี้แหละจะขุดตรงนี้เลยเอาน้ำฉีดไว้แล้วครับ จะได้นิ่มครับ ก็คือเจ้าแบ็คที่หายไปเมื่อ4 วันที่แล้วครับพอไปเจอแล้วครับ เจอตามรอยกลิ่นมันไปครับ เจออยู่ ห้องใต้ดินข้างล่างนะครับ มันไปแอบ นอนตายอยู่ครับ ก็มันป่วยครับ ก็ดีแล้วเราเจอซากมันแล้วก็จะได้ฝังมันครับ ทุกชีวิตก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปครับ เกิดแก่เจ็บตายนะครับ ไม่ว่าคนหรือหมาหรือแมวครับ นะครับ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้ครับ แมวก็เหมือนกัน มันอยู่แถวนี้มันก็มีอยู่มีกินอย่าง อิ่มหนำสำราญนี่ครับมีนี่สนามหญ้าวิ่งเล่นครับ มีร่มไม้ชายคาครับ มีข้าวกินอย่างดีครับ แต่พอมาวันหนึ่งมันก็จากไป มันก็ตายจากไปเป็นเรื่องธรรมชาติของ ทุกสรรพสิ่งครับ เกิดแก่เจ็บตายหมุนเวียนเปลี่ยนไปครับ ตัวไหนตายก็ฝังไปครับ ตัวไหนอยู่ก็ ดูแลกันไปครับ นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้ก็วันที่15แล้วครับ15 มกราคมแล้วครับ ก็ใกล้วันหวยออกแล้วครับ แล้วก็ตามเลขที่เรา เคยซื้อตามบ่อยๆนะครับ5758นะครับ5758นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับดูรับชมรับฟังนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆนะครับ สำคัญสุดก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ นี่คือต้นกวักมรกตครับ ตัวนี้ช่อใบครับ ช่อใบครับ ตัวนี้ดอก เป็นดอกเก่าจะเดือนหนึ่งแล้วครับ จน ดอกก็เฉาแล้วครับ เป็นความเชื่อของ ส่วนบุคคลนะครับ ถ้าดอกกวักมรกต ต้นกวักมรกตมีดอกเมื่อไหร่จะมีโชคมีลาภ ขอให้ทุกคนที่เห็นก็ นะครับ มีโชคมีลาภนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เฮงเฮงรวยรวยนะครับ นี่เป็นบ่อเต่า ช่วงนี้เต่าก็จำศีลนะครับ ไม่ค่อยโผล่มาเลยครับ มีอยู่3ตัว4ตัวครับ อาดมสวนยามกลางคืนครับ อากาศดีมากเลยครับนี่ ดูครับนู่นต้น กล้วยพัดครับ เอ๊ะแปลกวันนี้ท้องฟ้ากรุงเทพนะครับ นี่ครับท้องฟ้าแดงๆครึ้มๆยังไงเหมือนฝนจะตกครับ วันนี้วันที่15 มกราคมครับ ไม่ค่อยหนาวนะวันนี้ อากาศไม่ค่อยหนาว แถมมีท้องฟ้ามีเมฆเหมือนฝนจะตกครับดูดินู่น ฟ้าแดงๆยังไงครับ ถ้าฝนลงมานี่หนาวเลยนะครับ เพราะช่วงนี้ยังหนาวเลยครับกรุงเทพนะครับ 21 22 องศาถือว่าหนาวนะครับ แต่วันนี้ มีท้องฟ้ามีเมฆเหมือนฝนจะตกแปลกครับ เดี๋ยวเรามาดูดอกบัวครับนี่ บัวตูมบัวบานครับ นี่ช่อบัว ตัวนี้ตูมเดี๋ยวเช้าก็บานครับ นี่ครับ เช้านี้เดี๋ยวก็บานนะครับ นี่ มีทั้งตูมและบานครับ เห็นนี้ก็มีปลาตัวน้อยๆแบกว่ายอยู่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงเฮงรวยรวยนะครับ สำคัญสุดก็อย่าเจ็บ อย่าไข้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ